โอเค สวัสดีครับ พวกเรารู้เปล่าว่ากลิ่นเนี่ยสำคัญกว่าที่พวกเราคิดเยอะมากเลย อันนี้อ่านตามสคริปต์ที่ทำมาเลยนะ อ่านไปก็คิดว่าถ้าคนที่มีกลิ่นตัวนะ มีกลิ่นตัวแบบเหม็นๆ ก็จะบอกรู้ดิจานโหทุกวันนี้โดนเพื่อนมันล้อ โดนเพื่อนบูลลี่ เพราะกลิ่นตัวเหม็นนี่แหละ ใช่ เพราะว่าไอ้กลิ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวหอมไม่หอมนะ แต่ว่ามัน ส่งผลต่อความรู้สึกการจดจำและว่าหรือแม้แต่การตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเราแบบไม่รู้ตัวเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลิ่น โดยเฉพาะกลิ่นของพวกวัยพวกเรานี่แหละ อ่า วัยรุ่นเนาะ ก็ในสคริปต์เนี่ย <laughs> เขียนมาอย่างนี้คือเคยไหมเบื่อสคริปต์มากเลยที่เวลามันเขียนว่าเคยไหมเนี่ยแต่ก็อ่ะนะเอาตามมันเคยไหมที่ได้กลิ่นอะไรแล้วก็นึกถึงเรื่องราวแบบเก่าๆขึ้นมาทันทีอ่ะเขาบอกว่า ไอ้สิ่งเนี้ยมันเรียกว่าปรากฏการณ์พรูสมันเกิดขึ้นเพราะว่าสมองของเราเนี่ยผูกกลิ่นไว้กับความทรงจำแล้วก็อารมณ์เอาไว้แบบแน่นมากแถมความทรงจำที่เกี่ยวกับกลิ่นเนี่ยยังชัดเจนแล้วก็รู้สึกได้มากกว่ารูปหรือเสียงซะอีกนะมันก็เลยไม่แปลกเลยเวลาเราได้กลิ่นอะไรบางอย่างมาแล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาทันทีอ่ะแล้วทำไมช่วงวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยถึงต้องใส่ใจกับเรื่องกลิ่นตัวเป็นพิเศษนอกเหนือจากโดนเพื่อนล้อโดนเพื่อนบูลลี่เฮ้ยเรื่องบูลลี่นี่อย่าไปบูลลี่กันเลยนะเมื่อก่อนอ่ะสมัยก่อนอาจารย์มีเพื่อนคนหนึ่งเอออันเนี้ยโดนตัวเองเหมือนกัน คือตอนนั้นเรียนประถมอะประถมหรือมัธยมจำไม่ได้แล้วเพื่อนคนหนึ่งมันมาสายบ่อยมากอันนี้เล่านอกเรื่องหน่อยนะมาสายบ่อยมากแล้วตัวมันกลิ่นเหม็นมากมันเหม็นเหงื่อมากแต่เพื่อนตัวเนี้ยมันเป็น คนวัยเดียวกันที่ล่ำมากๆอ่ะแล้วมีวันหนึ่งเว้ยอาจารย์ไปตลาดก็เจอเพื่อนคนนี้มันไปเข็นผักอยู่ในตลาดแล้วมันใส่ชุดนักเรียนอ่ะ คือเราอ่ะคือเพื่อนเรียกมันว่าไอ้เหม็นเลยนะพอเราเห็นภาพนั้นอ่ะเฮ้ยเรารู้สึกแบบโห เราเดินตัวหอมไปตลาดเลยซื้อของเพื่อเพื่อที่จะไปโรงเรียนแต่แบบเพื่อนเนี่ยมันมันแต่งชุดนักเรียนอ่ะเข็นผักในตลาดช่วยพ่อแม่มันอ่ะเราก็เลยไปถามว่าเฮ้ยมึงเข็นผักตั้งแต่กี่โมงบอกกูตื่นมาตีสี่อาบน้ำแต่งชุดนักเรียนแล้วก็เข็นผักแล้วกลิ่นตัวมันก็เหม็นจากนั้นมานะแบบไม่เคยล้อมันเลยอ่ะคือรู้ว่ามันมันก็เหม็นไม่เปลี่ยนแหละแต่ว่าไม่เคยล้อมันเลยแล้วก็พยายามที่จะบอกเพื่อนคนอื่นเหมือนกันว่าเฮ้ยแบบไอ้มันชื่อไอ้ก๊วยเจ๋งอืมเฮ้ยอย่าไปล้อมันว่ามันขยันชิบหายเลยอะไรเงี้ยอ่ะกลับมาเนี่ยก็คือเนี่ยเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรโดนบูลลี่อะไรเงี้ยนะเพื่อนสังคมรังเกียจมีได้หมดหรือแม้กระทั่งเพื่อนชอบมันก็ขึ้นอยู่กับกลิ่นเหมือนกันอ่ะช่วงวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยวัยรุ่นตอนต้นตอนปลายอะไรเงี้ยร่างกายเราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเยอะมากเลยฮอร์โมน DHEA อ่านะครับอันนี้เขาให้มาประมาณนี้นะอาจจะอยากรู้ว่ามันคืออะไรคุณไป search เพิ่มฮอร์โมน DHEA นี่แหละ ตัวดีมันก็จะพุ่งสูงขึ้นตอนช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีแหละไอฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้ต่อมไขมันแล้วก็ต่อมเหงื่อทำงานหนักขึ้น พอเหงื่อกับไขมันไปเจอกับแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหนังเราปุ๊บก็เกิดเป็นกลิ่นตัวขึ้นมาอ่ะอันนี้เป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นตัวเนาะเหงื่อไขมันแบคทีเรียบนผิวหนังรวมกันปั๊บเกิดเป็นกลิ่นตัวอาจารย์ย้ำอีกทีแล้วกลิ่นตัวเนี่ยนะบางทีมันก็สร้างความกังวลให้กับเราได้มากเลยเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์เล่าไปเนาะ ยิ่งช่วงวัยพวกเราอะภาพลักษณ์การเข้าสังคมกับเพื่อนๆนะมันสำคัญสุดๆเลยอะ กลิ่นตัวที่ไม่โอเคเนี่ยแม่งก็ทำให้เราไม่มั่นใจใช่ไหมแล้วก็บางทีมันอย่างกรณีไอ้ก๊วยเจ๋งอะมันเป็นเลยนะคือมันมันไม่หาเพื่อนมันไม่อยู่กับเพื่อนเลยมันรู้ว่ามันตัวเหม็นมันก็ไม่อยากโดนล้อมันก็ไม่เข้าสังคมเลยมันก็ไม่มาเล่นกับพวกเราเลยนะเพราะฉะนั้นการจัดการกลิ่นตัวเลยมันมันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องอนามัยส่วนตัวแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นใจเลยเนาะเรื่องกลิ่นตัวมันไม่ใช่แค่เรื่องเหงื่อออกแล้วเหม็นเออมันมันมีมากกว่านั้นนะครับความจริงก็คือเหงื่อส่วนใหญ่อะมันไม่มีกลิ่นหรอกนะพวกเราเออเฮ้ยอาจารย์หาข้อมูลมานี่ก็เพิ่งรู้นะว่า เหงื่อส่วนใหญ่มันก็ไม่มีกลิ่นหรอกแต่ว่ากลิ่นตัวที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ยมันเกิดจากสารคัดหลั่งจากต่อมเหงื่อที่ชื่อว่า Apocrine gland ใช่ป่าวะเดี๋ยวลองลองให้ระบบอ่านภาษาอังกฤษหน่อยสิ
Apocrine glands.
อ่าเนี่ย Apocrine gland นะครับก็คือสารคัดหลั่งจากต่อมเหงื่อกับต่อมไขมันนะครับที่ชื่อว่าเดี๋ยวนะให้มันอ่านก่อน
Sebaceous glands.
Sebaceous gland นะครับสองอันนี้ต่อมเหงื่อ Apocrine gland กับต่อมไขมัน Sebaceous gland เนี่ยมันไปทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียบนผิวหนังอ่าอันนี้เป็นตัวขยายแบบที่อาจารย์เล่าเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้เนาะก็คือ เหงื่อไม่ได้ทำให้เกิดกลิ่นแต่สิ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นคือสารคัดหลั่งจากต่อมเหงื่อบวกต่อมไขมันไปทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียบนผิวหนังนะครับโดยเฉพาะ บางชนิดอย่าง Staphylococcus โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาให้เขาอ่านเองกันนะ
Staphylococcus epidermidis.
โอ้อ่านไม่ทันเออเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไว้ให้ว่ามันคืออะไรหรือหรือ Corynebacterium ให้มันอ่านก่อนอะไรวะเนี่ย
Corynebacterium.
อ่ายิ่งบางชนิดไอ้สองชนิดที่อ่านยากๆเมื่อกี้เนี่ยนะเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นตัวผลิตกลิ่นเปรี้ยวๆเลยหรือกลิ่นกำมะถันเลยคือเหมือนเหมือนบางคนจะได้แบบได้กลิ่นตัวเปรี้ยวๆเนาะคือพอพอมันไปทำปฏิกิริยากันปุ๊บมันเกิดกลิ่นเนี่ยขนตามร่างกายเนี่ยตัวดีเลยพวกเรามันก็ไปดักจับไอ้เหงื่อกับแบคทีเรียพวกนี้ไว้ด้วยสิมันก็เลยยิ่งทำให้กลิ่นเนี่ยชัดเจนมากขึ้นไปอีกอ่ะกลิ่นมันก็ไม่ได้มีผลแค่ตัวหอมนะแต่ว่ามันมีผลต่อต่อใจเราด้วยแล้วก็ต่อเพื่อนๆต่อคนรอบข้างด้วย เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเชื่อมตรงกับสมองและก็ส่วนควบคุมอารมณ์และความทรงจำของเราอย่างที่เกริ่นไปนะครับกลิ่นที่มันทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นก็อย่างเช่นกลิ่นวานิลากลิ่นลาเวนเดอร์อ่ะพวกนี้จะช่วยให้สงบผ่อนคลาย เดี๋ยวท้ายๆจะมีบอกนะว่าสถานการณ์ไหนยังไงควรใช้กลิ่นยังไง ฟังกันไปก่อน กลิ่นแนว citrus หรือเปปเปอร์มินต์อันนี้คุณต้องไปอ่านดูแล้วแหละไอ้พวกน้ำหอมที่คุณจะซื้อหรือลูกกลิ้งโรลออนที่คุณจะซื้ออะ ถ้าคุณเจอบอกว่าแนว citrus แนวเปปเปอร์มินต์เนี่ยจะช่วยให้สดชื่นมีพลังอ่ะคุณอยากได้แนวนี้หรือเปล่า คุณอยากได้กลิ่นที่มันแบบสดชื่นมีพลังอารมณ์ดีขึ้น คุณก็เลือกประมาณนี้ กลิ่นช่วยทำให้มั่นใจมากขึ้นอ่ะถ้าเรากังวลเรื่องกลิ่นตัวเราก็จะอายเนาะไม่มั่นใจ แต่ถ้าเรากลิ่นตัวดี รู้ว่าไม่มีกลิ่นตัว หรือว่ารู้ว่าหอมเพราะว่าฉีดน้ำหอมไปเนี่ยก็จะช่วยให้เรามั่นใจมากขึ้น มีผลวิจัยบอกเลยว่าผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกมั่นใจเมื่อใช้ น้ำหอม ช่วยให้เพื่อนเยอะขึ้นเอออันนี้น่าสนใจ เคยมีเคยมีการทดลอง หรือเคยมีความความรู้สึกที่เขาบอกว่าเฮ้ยแบบมีคนเดินผ่านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้น่าคบอ่ะไอ้ประเด็นเนี้ยประเด็นที่คนเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าคนนี้น่าคบเนี่ยเขาก็เลยไปทำวิจัยนะครับ วิจัยก็บอกว่ากลิ่นตัวเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราอะอยากเป็นเพื่อนกับใครสักคน กลิ่นตัวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่กลิ่นที่มันเป็นจากผิวนะแบบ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 แบคทีเรียกลิ่นเหงื่ออะไรที่บอกเมื่อกี้นะที่บอกว่าไขมันกับต่อมเหงื่ออะไรมารวมกันเจอแบคทีเรียเนี่ยไม่ใช่ แต่มันรวมไปถึงกลิ่นสบู่กลิ่นยาสระผมกลิ่นน้ำยาซักผ้า อาหารการกินที่มันติดตัวเราอ่ะเออกลิ่นถ้าเราไปเดินริมถนนก็จะเป็นกลิ่นควันรถอะไรประมาณนี้เขาบอกกลิ่นพวกนี้ที่มันเกาะอยู่ตามเสื้อผ้าผิวหนังเราเนี่ยมันส่งผลด้วยอ่ะพอพอเขาตั้งประเด็นวิจัยอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยกลิ่นมันส่งผลต่อการความรู้สึกน่าคบหาก็มีการทดลองที่ไปเชิญผู้หญิงสี่สิบคนมา ใส่เสื้อยืดสิบสองชั่วโมงให้ให้กลิ่นของผู้หญิงทั้งสี่สิบคนเนี่ยติดเสื้อยืดเพราะใส่ไปตั้งสิบสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาเสื้อยืดเนี่ยไปให้คนอื่นดมเนาะให้คนที่ร่วมวิจัยดมอ่ะดมเพื่ออะไรดมเสร็จปุ๊บก็ให้ผู้หญิงสี่สิบคนเนี่ยมานั่งคุยกับ คนที่เข้าร่วมวิจัยคนที่ดมเสื้ออ่ะให้มาคุยกับคนที่ดมเสื้อคุยกันแบบ speed dating คือคุยกันปั๊บปั๊บปั๊บ small talk อ่ะแล้วก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาปุ๊บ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 เนาะสลับคู่กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอจบการวิจัยปุ๊บก็ให้คนที่ดมเสื้อเนี่ยกลับมาดมเสื้ออีกทีผลที่เจอก็คือว่า คือครั้งแรกที่ดมเนี่ยถ้ารู้สึกชอบกลิ่นของใครนะแล้วตอนที่ไปคุย speed dating อ่ะก็มีแนวโน้มสูงที่อยากจะเป็นเพื่อนกับคนคนนั้นเออและยิ่งถ้าเกิดคุยกันถูกอกถูกใจถูกคอมากขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งมีแนวโน้มมากขึ้นเออจะมีเป็นเพื่อนกันได้มากขึ้นเนาะ คือสรุปได้ว่ากลิ่นเนี่ยสมมุติว่าเราได้กลิ่นก่อนแล้วเราคุยกับเขาเนี่ยเออกลิ่นถูกใจกลิ่นนี้แหละเออแล้วเราได้คุยกับเขาเขาคุยสนุกโอเคจะยิ่งทำให้เราแบบ อยากเป็นเพื่อนกับเขามากขึ้นเพราะว่าเราชอบกลิ่นอะไรแบบนั้นนักวิจัยเขาก็เลยสรุปว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นข้อมูลเสริมที่จะช่วยเติมเต็มการตัดสินใจในการที่เราจะเป็นเพื่อนกับใครสักคนเลยนะครับ มีคำคมๆที่เขาพูดกันไว้ว่า คุณน่ะจะหยุดมองใครสักคนก็ได้นะคือไม่อยากมองไม่อยากชายตาแลแต่คุณไม่สามารถที่จะหยุดดมกลิ่นเขาได้เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องหายใจเออมันก็จริงเนาะคือเราไม่อยากมองเราก็เราก็เบือนหน้าหนีเว้ยแต่ยังไงกลิ่นมันก็ต้องมาเข้าจมูกเราอยู่ดีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ากลิ่นมันสำคัญต่อการสร้างมิตรภาพสร้างสัมพันธภาพเหมือนกันเนาะถ้าอยากตัวหอมอ่ะมาแล้วถ้าอยากตัวหอมทำยังไงมีอยู่หกข้อนะข้อแรกคืออาบน้ำทุกวันเน้นตรงรักแร้เท้าขาหนีบเพราะว่าพวกนี้จุดเหล่านี้มันจะเป็นจุดที่แบคทีเรียอยู่ล้างมันออกไปรักแร้เท้าขาหนีบนะครับ อาบน้ำทุกวันข้อที่สองสระผมถ้าใครเป็นคนผมมันก็สระผมบ่อยๆเพราะว่าผมมันเนี่ยความมันก็ไปจับฝุ่นจับอะไรใช่ไหมตามหนังศีรษะมันก็จะอับนะครับอ่าข้อที่สามก็คือเลือกเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าที่มันสะอาดทุกวันนะครับผ้าฝ้ายผ้าธรรมชาติคอตตอนที่มันระบายอากาศได้ดีนะครับถ้าออกกำลังกายก็เลือกผ้าที่มันเป็นใยสังเคราะห์ที่ระบายเหงื่อได้ดีกว่านะครับ อันต่อไปก็คือเรื่องอาหารก็อาหารกลิ่นฉุนอย่างพวกกระเทียมหัวหอมเครื่องเทศเนื้อแดงเนี่ยอาจจะทำให้กลิ่นตัวเปลี่ยนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากินอะไรพวกนี้ก็ดื่มน้ำเยอะๆจะช่วยได้นะครับ ต่อไปกำจัดขนอ่าเพราะว่าอย่างอันแรกเนี่ยคือบอกว่าบอกเลยอาบน้ำแล้วต้องเน้นตรงรักแร้ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ขนเนี่ยอย่างขนรักแร้เนี่ยมันก็ไปดักจับพวกแบคทีเรียได้บางคนก็ผู้ชายบางคนก็โกนขนหรือแบบ ตัดขนรักแร้ออกบ้างไม่ให้มันไม่ให้มันหนามากเนาะให้มันบางๆหน่อยเพราะว่ามันก็จะได้แบบไม่ดักจับกลิ่นนะครับหรือตัดให้มันสั้นก็ได้นะนะครับอ่าอันนี้กำจัดขนนะผู้หญิงเขาจะกำกำจัดกันเยอะอยู่ ข้อหกข้อสุดท้ายอันนี้เป็นเรื่องความเครียดแหละก็บอกว่ายิ่งเครียดมากก็จะยิ่งเหงื่อออกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเหงื่อออกมากมันก็ไปอยู่ตามขนตามเสื้อผ้าตามอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองนั่งสมาธิเล่นโยคะอะไรก็ได้ที่มันบริหารจัดการความเครียดก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยมันลดน้อยลงอืมอันต่อมาวิธีให้กลิ่นลดน้อยก็ยังสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้เนาะอ่ะมันก็มีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ลดเหงื่อกับผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับผลิตภัณฑ์ลดเหงื่อเนี่ยมันก็แค่ช่วยลดเหงื่อนะเพราะว่ามันมีอลูมิเนียมไปลดขุมขนเพียงชั่วคราวนะครับเขาให้ทาตอนกลางคืนบนผิวที่แห้งสะอาดก็จะดีที่สุดมันก็จะลดเหงื่อมาช่วงเช้านะครับอันนี้จากข้อมูลอันนี้นะแต่ว่าสมัยเนี้ยมันก็มีผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ใส่อลูมิเนียมที่มันไปช่วยอุดรูขุมขนชั่วคราวคือไม่ต้องทาตอนกลางคืนนะก็คือทาตอนแบบตอนเช้าก่อนออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก่อนออกไปเรียนได้เลยนะครับไอ้ระงับกลิ่นกายเนี่ยมันก็กลบกลิ่นไม่ได้ลดเหงื่อนะมันกลบกลิ่นมันไม่ได้ลดเหงื่อแต่ถ้าเขาใส่ไอ้สิ่งลดเหงื่อไปมันก็จะช่วยได้นะครับตัวผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายเนี่ยมันก็มักจะมีแอลกอฮอล์ช่วยยับยั้งแบคทีเรียอ่ะอันนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าถ้า ระงับกลิ่นกายเขาก็จะมีแอลกอฮอล์ไปยับยั้งแบคทีเรียเนาะที่อยู่ตามผิวหนังเราเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกแล้วข้อมูลมันคือแบคทีเรียไปเจอต่อมไขมันไปเจอนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้เกิดกลิ่นขึ้นมาใช่ไหมส่วนไอ้ตัวลดเหงื่อเนี่ยลดเหงื่อก็เป็นอลูมิเนียมในการอุดรูขุมขนอ่าได้ความรู้มาคนผิวแพ้ง่ายก็ต้องดูดีๆนะเลี่ยงพวกน้ำหอมแอลกอฮอล์เบกกิ้งโซดาเนาะ ลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมแบบที่มันช่วยไม่ทำลายผิวอะเออปลอบประโลมผิวอย่างเช่นพวกว่านหางจระเข้ หรือพวกแร่ธาตุอย่างสังกะสีแมกนีเซียมเนี่ยอันนี้พวกเราต้องไปอ่านตามข้างขวดนะตามข้างผลิตภัณฑ์ ที่สำคัญคือก่อนซื้อเนี่ยต้องทดสอบกับผิวส่วนเล็กๆก่อนใช้จริงเสมอนะครับ วิธี วิธีการทดสอบก็คือคุณก็อาจจะใช้เหมือนประมาณตรงตรงมืออ่าตรง หน้ามือเนาะมันมีฝ่ามือใช่ไหมคุณพลิกมือขึ้นมาอ่าเหมือนคุณจะตรวจเล็บอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ลองทาตรงนั้นอะว่ามันแพ้หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่แพ้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับทีนี้มาถึงการเลือกกลิ่นเลือกน้ำหอมให้ถูกใจนะครับก็เขาบอกว่าน้ำหอมในบางคนก็ใช้เป็นแบรนด์ส่วนตัวเลยนะใช้จนเป็นติดกลิ่นส่วนตัวแล้วก็ แทนแทนอวัจนภาษาได้ด้วยเออกลิ่นเนี่ยอย่างเช่นถ้าคุณอยากให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนหวานหวานอบอุ่นเป็นมิตรคุณก็ใช้กลิ่นยังไงดอกไม้ใช่ไหมคุณอยากให้รู้สึกว่าคุณเป็นคนสดชื่นมีพลังคุณก็ใช้กลิ่นซิตรัสอ่าสะอาดสงบก็เป็นกลิ่นแบบกลิ่นน้ำกลิ่นสดชื่นกลิ่นคูลเวฟอะไรอย่างเงี้ยมีเนาะกลิ่นที่มันทะเลทะเล เป็นแนว earth earth ตะวันออกอะไรเงี้ยอ่าไอ้ไอ้พวกกลิ่นไม้กลิ่นอะไรนะกลิ่นการบูนไม่ใช่สิการบูนใส่ห้องน้ำเว้ยเดี๋ยวนะกลิ่น อ่ามันจะมีกลิ่นที่มันกลิ่นพวกสมุนไพรเออกลิ่นสมุนไพรที่มันเป็นไม้อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีอ่า เครื่องเทศหรืออะไรประมาณนั้นนะเออกลิ่นเครื่องเทศอ่ะโทษทีโทษทีกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นประเภทแข็งแกร่งลึกลับมีอำนาจอ่ะอาจารย์ทวนอีกทีนะกลิ่นดอกไม้ก็จะเป็นกลิ่นหวานๆเป็นมิตรกลิ่นซิตรัสสดชื่นมีพลังกลิ่นน้ำกลิ่นทะเลก็สะอาดสงบเนาะกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นออกแนวตะวันออกก็จะเป็นแข็งแกร่งลึกลับมีอำนาจนะครับใช้ยังไงก็ฉีดตรงที่จุดชีพจรอย่างข้อมือข้อมือนะครับลำคออย่าถูอย่าถูข้อมือนะแค่ฉีดไว้เฉยๆบางคนเนี่ยเห็นไปดูในหนังเนี่ยก็ฉีดแล้วก็แบบถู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 ไม่อย่าถูนะครับก็คือแค่ฉีดเอาไว้เฉยๆนะครับแล้วก็จำไว้เวลาเราฉีดพวกน้ำหอมยิ่งแพงอย่าฉีดเยอะไม่ใช่มันแพง <laughs> แต่คือกลิ่นมันติดทนนานแต่ถ้ามันถูกราคาถูกก็อาจจะต้องใช้บ่อยดีกว่าอาจารย์แนะนำว่าใช้บ่อยคือพกติดตัวไปอาจจะใช้เติมทุกห้าอ่าทุก สองสาม ชั่วโมงเงี้ยน่าจะดีแต่อย่าใช้เยอะเพราะว่าบางทีใช้เยอะคนอื่นเหม็นแต่เราอะมันชินกลิ่นตัวเองเราไม่เหม็นเราไม่ได้กลิ่นเราไม่รู้สึกหรอกแต่เวลาเราไปอยู่ใกล้คนอื่นโอ้โหคนอื่นพังงะเลยทำไมมึงใช้เยอะขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้อยแต่มากนะครับอย่าใช้เยอะทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าบริบทก็สำคัญอย่างเช่นบริบทคืออะไรอย่างเราไปงานไปออกงานไปออกเดทเนี่ย เราก็ควรจะเลือกกลิ่นที่มันโดดเด่นน่าประทับใจนะอ่ะก็ลองไปเลือกดูว่าคุณคุณอยากโดดเด่นน่าประทับใจแบบไหนแบบสะอาดสงบแบบมีพลังแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับไปทำงานไปเรียนคุณต้องเลือกกลิ่นอ่อนๆไม่ฉุนนะครับไปสัมภาษณ์งานไม่ควรฉีดน้ำหอมนะครับเพราะว่าเสี่ยงกับคนที่สัมภาษณ์คุณเขาจะไม่ชอบคุณไม่รู้หรอกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบกินอะไรคุณไม่ควรฉีดเอากลิ่นสะอาดสะอาดไปเลยดีกว่ายิ่งถ้าเกิดคนที่สัมภาษณ์คุณเขาแพ้กลิ่นปุ๊บจบเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเออสรุปก็คือกลิ่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องความสวยความงามเนาะไม่ใช่เรื่องผิวเผินแต่ว่ามันก็มีส่วนในการเข้าสังคมมีส่วนในการสร้างความมั่นใจของเรานะครับก็กลิ่นที่ดีที่สุดคือกลิ่นสะอาดประหยัดสุดเลยเมื่อก่อนอาจารย์ก็ใช้น้ำหอมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วก็คือเน้นว่ากลิ่นสะอาดแต่ก็พอเราออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเหงื่อออกแล้วก็นั่งเล่นอยู่นั่นน่ะเออไม่อาบน้ำสักทีกลิ่นติดรักแร้ติดขนรักแร้เงี้ยก็เริ่มมีกลิ่นตัวก็ต้องแบบเวลาอาบก็ต้องพยายามขัดอ่าขัดไอ้พวกกลิ่นที่มันติดตามขนรักแร้อะไรเงี้ยออกให้ได้มากที่สุดนะครับมันก็จะช่วยเรื่องความมั่นใจนะครับจะต้องจัดการเนาะมันมันคำว่าตัวหอมก็คือไม่เหม็นนะไม่อาจจะไม่ต้องถึงขนาดมีกลิ่นน้ำหอมมันก็จะช่วยให้เราสร้างสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมั่นใจได้นะครับลองคอมเมนต์อาจารย์มาด้วยนะอาจารย์ลองแบบใช้วิธีแบบ flow flow เนาะแบบพูดพูดคุยไปด้วยอ่านสคริปต์ไปด้วยเพราะว่าจากเดิมเนี่ยก็จะเป็นอ่านแบบเป๊ะๆเลยอันนี้ก็เหมือนแบบรู้สึกว่ามันจะกระโดดไปกระโดดมาก็คือพยายามเกาะสคริปต์ไว้แต่ก็พูดเติมประสบการณ์ไปด้วยพวกเรารู้สึกว่าไอ้แบบเนี้ยเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แนะนำอาจารย์มาด้วยขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
ชอบคอนเทนต์เสริมความรู้นอกห้องเรียนแบบนี้ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์อ่านอะไรด้วยนะ